สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ หก เดือน ห้า ปี สองห้าหกแปด นะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ พร้อมเข้าร่วมการแย่งตัวไบรอัน เอ็มเบโมปีกทีมชาติแคเมรูนของเบรนท์ฟอร์ดที่มีโอกาสย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้สูงเป็นอย่างมากนะครับ ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟนะครับ มีการรายงานออกมาว่าเอ็มเบโมเข้ามาอยู่ในรายชื่อการเสริมแนวรุกของโรเบน อมอริมเฮดโค้ชของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ แต่ว่าพวกเขาต้องมีการแย่งชิงกับหลายๆสโมสรที่ต้องการตัวแข้งรายนี้เช่นกัน โดยก่อนหน้านี้ครับ เอ็มเบโมตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสร หนึ่งในนั้นก็มีลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลรวมอยู่ด้วยเช่นกัน มันก็เลยเป็นงานยากอย่างแน่นอนครับสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เว้นแต่ว่าทางปีศาจแดงจะคว้าโควต้าบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงฤดูกาลหน้าจากการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ในช่วงฤดูกาลนี้ โรเบน อมอริมครับ มีความต้องการสร้างทีมของตัวเองในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ จนถึงตอนนี้ครับ มีแนวโน้มว่าทางสโมสรเนี่ยพยายามเร่งขายแอนโทนีแล้วก็มาคาร์แรชฟอร์ดออกจากทีมเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนในการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ สำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการคว้าตัวมาเตอุส กุนญ่าแนวรุกชาวบราซิลของทางวูล์ฟแฮมป์ตันครับ โดยที่พวกเขาเนี่ยพร้อมจ่ายเม็ดเงินประมาณ หกสิบห้า ล้านปอนด์เป็นค่าสัญญา แล้วก็พวกเขายังมีความต้องการเกี่ยวกับการดึงแนวรุกที่มีประสบการณ์ในลีกอังกฤษเข้ามาเพิ่มเติมอีก ซึ่งในรายของเอเบโมก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรายชื่อที่ทางสโมสรสนใจ แต่มีการคาดว่าทางยูไนเต็ดต้องยื่นในระดับ หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวางแผนที่จะคว้าตัวมอร์แกนคิปไว้กองกลางตัวรุกทีมชาติอังกฤษของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในตลาดซัมเมอร์นี้ไปแล้ว ตามรายงานจากโรมาโน่ครับมีการระบุออกมาว่าซิตี้จะมีการเดินหน้าคว้าตัวมอร์แกนกิฟไว้ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ เพราะว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่พวกเขาต้องการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์ ตามรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าซิตี้คาดว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของข้อตกลงส่วนตัวกับกิฟไว้ที่ต้องการยกระดับการเล่นของตัวเอง โดยการย้ายเข้าไปสู่สโมสรที่ใหญ่มากขึ้นกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับพลาดโควต้าบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับซิตี้จะต้องมีการเจรจาเพื่อตกลงค่าตัวกับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้กับทางฟอเรสต์ซึ่งเชื่อได้ว่าก็ไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับ เพราะทีมของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตก็ไม่ต้องการเสียผู้เล่นที่ดีสุดออกจากทีมเช่นกัน สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังหาทางเดินหน้าปิดดีลแอนเดอร์สันกองกลางของอตาลันตามาร่วมทีมให้ได้ในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ตามรายงานจากกิฟมิสปอร์ตครับมีการระบุออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาทางที่จะปิดดีลคว้าตัวแอนเดอร์สันกองกลางตัวรับของอตาลันตาภายหลังที่ แข้งรายนี้ครับทำผลงานได้ดีในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าทางปีศาจแดงหวังที่จะมีการบรรลุข้อตกลงกับอตาลันตาให้ได้ เพื่อคว้าตัวแข้งชาวบราซิลรายนี้มาเสริมทีมให้ได้สำเร็จ เชื่อกันได้ว่าข้อตกลงนี้จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นใน ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้าได้เท่านั้นนะครับ การคว้าแชมป์ยูโรปาลีกครับมีความสำคัญต่อสโมสรเป็นอย่างมากในทุกๆด้านนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้สถานะทางด้านการเงินของสโมสรดีขึ้น และก็เพียงพอที่จะทำให้ยูไนเต็ดมีงบประมาณมากพอในการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเองฮวนคาสโตร นักข่าวของมาก้าครับมีการฟันธงว่าอาโนว่าที่กองหลังรายใหม่ของเรอัลมาดริดครับจะได้ร่วมงานกับชาบีอลอนโซว่าที่กุนซือคนใหม่ของสโมสรเรอัลมาดริดเช่นกัน เพราะมีการชี้ว่าตำแหน่งการเล่นในทีมของเรอัลมาดริดของแบ็คขวารายนี้จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรสำหรับอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับประกาศอำลาสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้ว ขณะที่จ่อหมดสัญญากับทางต้นสังกัดในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ โดยเป็นที่เชื่อกันว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัว นักข่าวท่านนี้นะครับมีการชี้ว่าอาโนจะได้ร่วมงานกับทางอลอนโซที่จะย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาคุมทัพเรอัลมาดริดต่อจากคาร์โล อันเชลอตติในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นต้นไปฮวนคาสโตรครับมีการวิเคราะห์ออกมาครับว่าเทรนต์สามารถพัฒนาตำแหน่งแบ็คขวาให้กับเรอัลมาดริดได้อย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าคาบาฮาวมีฟอร์มการเล่นที่แย่นะ แต่ตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บก็มีเพียงแต่ทางบาเบเด้แล้วก็ลูคัสบาสเกตที่เล่นในตำแหน่งนี้ได้ ทั้งๆที่ทั้งสองรายเนี่ยเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลาง ดังนั้นครับจะไม่มีความตายตัวในตำแหน่งนี้ แล้วก็เทรนต์สามารถช่วยทีมได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเขาเล่นเกมรุกได้ดี เขาสามารถแอสซิสต์ให้กับแนวรุกที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างเวนิซิอุส เอ็มบัปเป้ หรือแม้กระทั่งโรดริโก เขาสามารถเป็นนักเตะของเรอัลมาดริด สิบ ปีได้หากเขาทำได้ดีหลังจากนั้น แต่แน่นอนครับว่าก็ยังมีจุดที่เทรนต์ต้องปรับปรุงครับ เขาเล่นเกมรับได้ไม่ดี แต่เรอัลมาดริดเล่นเกมรุกดีเสมอ บางทีใน ยู ซี แอล เขาจะมีปัญหาเป็นอย่างมากกับทีมใหญ่ในรายการนี้ แต่ในลีกสเปนเขาสามารถเอาตัวรอดในเกมรับได้อย่างแน่นอน กับโค้ชใหม่อย่างชาบีอลอนโซครับ บางทีเขาอาจจะได้เรียนรู้มากขึ้นกับการเป็นกองหลังแบบเต็มตัวมากกว่านี้ ตามรายงานจากดีแอตแลนติกเพิ่มเติมนะครับ มีการระบุออกมาว่าทางอาโนตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีการตกลงค่าเหนื่อยว่าจะรับเท่าไหร่กันนะครับ อาโนครับมีการตอบตกลงเซ็นสัญญา หก ปีกับทางเรอัลมาดริด ส่วนรายละเอียดสุดท้ายอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาในเรื่องของตัวเลขค่าเหนื่อยแล้วก็โบนัสเท่านั้นนะครับ สำหรับราสมุสฮอยลุนนะครับอาจจะได้รับข้อเสนอให้ย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากที่มีความสนใจ จากยูเวนตุสในการคว้าตัวศูนย์หน้ารายนี้ไปร่วมทีมนะครับเป็นที่เชื่อกันว่าทางรูเบน อมอริมนะครับก็จะไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมของแข้งรายนี้หากเขาแสดงความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมไปตั้งหลักใหม่อีกครั้งที่ลีกอิตาลีในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับสโมสรยูเวนตุสนะครับมีความกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เป็นอย่างมากเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนการปรับปรุงแนวรุกของทีมโดยมีการคาดว่าดูซานวาลาวิชเนี่ยนะครับจะย้ายออกจากทีมแล้วก็ดวงดาวโคโรโมนี่ก็จะกลับไปเปเชต้นสังกัดเดิมอีกครั้งตามรายงานเพิ่มเติมจากการโชเมกาโต้ครับมีการระบุมาว่าคริสเตียโนจุนโตรีผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของยูเวนตุสเนี่ยได้มีการเริ่มดำเนินการขั้นแรกเพื่อคว้าตัวฮอยลุนไปแล้วบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับตกเป็นข่าวกำลังเป็นที่สนใจในการเสริมทัพของสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียนั่นก็คืออัลฮิลาลในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับแต่เชื่อได้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการขายกัปตันทีมรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดอัลฮิลาลนะครับเป็นทีมที่มีงบประมาณเรื่องของการซื้อตัวมหาศาลนะครับแล้วก็เคยแสดงความสนใจโมเมดซาร่าของทางลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับแต่ว่าโมซาร่าก็บอกปัดการย้ายทีมไปในขณะนี้ครับตามรายงานล่าสุดก็มีการระบุออกมาครับว่าพวกเขาแสดงความสนใจบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางคนสำคัญของยูไนเต็ดเช่นกันโดยที่ว่ากันว่าได้มีการคุยกับตัวแทนของบรูโน่ไปแล้วนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามิดฟิลด์วัย สามสิบ ปีรายนี้ยังคงเป็นตัวหลักของทัพปีศาจแดงในฤดูกาลนี้นะครับทำไปแล้ว สิบเก้า ประตูแล้วก็ สิบแปด แอสซิสต์แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่สโมสรไม่คิดที่จะปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากโรเบน อมอริมเนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยเป็นแกนหลักของทีมหลังจากนี้แต่อย่างไรก็ตามครับมีการรายงานเพิ่มเติมออกมาว่าทางยูไนเต็ดยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการหรือว่าพูดคุยอย่างเป็นทางการกับอัลฮิลาลแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ถึงมีเนี่ยทางสโมสรก็ไม่อยากขายดาวเตะรายนี้ออกจากทีมเช่นกันขณะที่สโมสรเชลซีครับเตรียมเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับมอยเซส คาเซโดแม้ว่ากองกลางชาวเอกวาดอร์จะยังมีสัญญาเหลืออยู่ถึงหกปีก็ตามตามรายงานจากเทเลกราฟครับมีการระบุว่าเชลซีต้องการตอบแทนผลงานอันยอดเยี่ยมของคาเซโดในช่วงฤดูกาลนี้โดยเตรียมเพิ่มเรื่องของค่าเหนื่อยให้กับแข้งรายนี้หลังจากที่เจ้าตัวคว้าทั้งรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของทางสโมสรแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมตามรายงานจากเดลิสตาร์ครับมีการระบุว่าเชลซีพร้อมที่จะไล่ล่าคว้าตัวอเลฮานโดร กานาโชจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมอีกครั้งในตลาดซัมเมอร์นี้ครับหลังจากที่เคยล้มเหลวไปแล้วในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเคยเปิดใจที่จะปล่อยตัวกานาโชมาแล้วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเปิดรับข้อเสนออีกครั้งหนึ่งในตลาดซัมเมอร์เนื่องจากพวกเขาต้องการเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูกองกลางศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาเสริมทัพนะฮะแมนยูจำเป็นที่จะต้องระดมทุนครั้งใหญ่โดยที่จะมีการขายนักเตะตัวหลักหลายคนนะครับหลักๆก็คือแรดฟอร์ดแล้วก็แอนโทนีรวมไปถึงกานาโชเช่นกันแมนยูมีการเรียกร้องค่าตัวอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะประมาณ ห กสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ในตลาดซัมเมอร์นะครับทั้งฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างครับล่าสุดทางอาร์เซนอลครับเตรียมเดินหน้าคว้าตัวเลรอยซาเน่มาร่วมทีมแบบฟรีๆท่ามกลางข่าวลือที่ว่าการเจรจาต่อสัญญากับบาเยิร์นล้มเหลวไปนะครับตามรายงานเนี่ยมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าอาร์เซนอลจะพยายามหาผู้เล่นแนวรุกรายใหม่เข้ามาเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ครับโดยมีข่าวเชื่อมโยงกับซาเน่ของบาเยิร์นมิวนิกในช่วงที่ผ่านมาครับก็มีข่าวลือว่าดาวเตะรายนี้ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงขยายสัญญากับทางบาเยิร์นออกไปเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้นักเตะรายนี้ย้ายทีมแบบฟรีๆนั่นเองแต่ว่าล่าสุดครับสกายเยอรมันรายงานออกมาครับว่าตอนนี้แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ไม่พอใจกับข้อเสนอที่เสนอมาแล้วก็รายงานระบุออกมาครับว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะกลับไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งการคว้าตัวซาเน่ครับจะเข้ามาช่วยทีมของมิเกล อาร์เตต้าให้มีตัวรุกตัวเลือกเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปีกขวาที่บูกาโยซาก้ามักจะมีปัญหาเรื่องของสภาพความฟิตอยู่บ่อยครั้งนั่นเองตามรายงานจาก Daily Star ครับมีการระบุออกมานะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เล็งเจมส์ แมดิสันมิดฟิลด์ของทางท็อตแนมสเปอร์เข้ามาแทนที่ทางเควินเดอบรอยที่เตรียมอำลาสโมสรหลังจากจบฤดูกาลนี้นักเตะอย่างมอร์แกนคิปไวท์แล้วก็ฟลอเรียนเวียตที่ทำผลงานได้ดีในช่วงซีซั่นนี้ถูกจับโยงในการย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดซัมเมอร์นะครับแล้วก็จะเป็นการมาแทนที่เควินเดอบรอยนั่นเองแต่ล่าสุดครับก็มีการเพิ่ม list รายชื่อแมดิสันเป็นอีกคนครับที่ทางซิตี้ให้ความสนใจเนื่องจากนักเตะรายนี้ก็มีการพิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วนะครับแล้วก็มีผลงานที่ดีในช่วงเวลาที่ผ่านมาเชื่อได้ว่าความต้องการในการย้ายทีมเนี่ยนะครับมูลค่าอาจจะอยู่ประมาณไม่เกิน หกสิบ ล้านปอนด์ได้ตามรายงานจากทีมทอล์คครับมีการระบุออกมาครับว่าแอสตันวิลล่าเป็นอีกทีมที่พร้อมล่าตัวดูซานวราวิชศูนย์หน้าของทางยูเวนตุสมาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ถูกจับโยงกับนักเตะรายนี้อยู่บ่อยครั้งตั้งแต่สมัยอยู่กับฟิออเรนติน่าแต่สุดท้ายครับวราวิชตัดสินใจย้ายไปยูเวนตุสมากกว่าแต่ความสนใจยังคงมีอยู่แบบต่อเนื่องเนื่องจากทีมเนี่ยต้องการศูนย์หน้ารายใหม่โดยมีการคาดว่ามูลค่าของศูนย์หน้ารายนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์ได้แต่ล่าสุดครับทางแอสตันวิลล่าก็เป็นทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจเช่นกันโดยวิลล่าครับมีเม็ดเงินพร้อมที่จะสู้กับทุกสโมสรหลังจากที่มีการขายจอห์นดูรานศูนย์หน้าของทีมให้กับอัลนาเซอร์ก่อนหน้านี้และในขณะที่โอลิวาซินก็มีโอกาสย้ายทีมเช่นกัน